สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกเกี่ยวกับการส่งอีเมลหรือข้อความต่างๆ เราทุกคนมีการส่งอีเมลกันทุกวัน มีเครื่องมือ เช่น ที่ช่วยเช็คความถูกต้องในการของคำและไวยากรณ์บนอีเมล เพื่อช่วยทำให้การส่งอีเมลของคุณไม่มีคำผิด หรือ Gmail ที่มีการแนะนำคำและไวยากรณ์ที่ถูกต้องให้กับผู้ใช้งาน ซึ่งบนเครื่องมือเหล่านี้ได้นำเทคโนโลยี AI และการประมวลผลภาษาธรรมชาติมาใช้งานหรือในการรับอีเมล ฟิลเตอร์สแปมใช้เทคโนโลยี AI ในการบล็อกอีเมลที่อาจจะเป็นอีเมลสแปมได้ ขอบคุณครับ